วันนี้จะพาไปดูที่พักในการ์ตาในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ ที่พักมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ครับ คิดเป็นเงิน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ที่สภาพภายนอกครับ ไม่ต่างจากแคมป์ผู้ประสบภัย ซึ่งเมื่อเข้ามาในห้องแล้วครับ จะเป็นห้องแบบเตียงคู่ ขนาดที่นอน สาม ฟุตครึ่ง โดยในแต่ละห้องจะมีระบบปรับอากาศเพียงอย่างเดียวก็คือพัดลมเท่านั้น ที่พักแห่งนี้ครับประกอบด้วยเต็นท์จำนวน พันแปดร้อย เต็นท์ถูกสร้างไว้เป็นการชั่วคราวเพื่อรองรับแฟนบอลที่เข้ามาชมการแข่งขันฟุตบอลโลก ส่วนในเรื่องของห้องน้ำห้องท่าครับ พวกเขาแบ่งโซนเป็นห้องน้ำรวมครับ ด้วยสภาพที่นักท่องเที่ยวหลายคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ กับจำนวนเงินที่เสียไปต่อคืน เมื่อเห็นกันแบบนี้แล้วครับ เราก็ได้แต่คิดว่าการได้เปิดทีวี ชมฟุตบอลครบทุกนัดที่บ้านของเรา มันช่างน่าพิสมัยเสียนี่กระไร